สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของไก่ชนป่าก๋อย ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีเอกลักษณ์พิเศษ และเป็นตำนานในวงการไก่ชนของไทย เนื้อหาในวันนี้เป็นการถ่ายทอดความรู้เพื่อการศึกษา และอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น ไม่มีจุดประสงค์เพื่อส่งเสริมการพนันหรือกิจกรรมที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใด ไก่ชนป่าก๋อยเป็นชื่อที่หลายคนอาจจะเคยได้ยิน แต่ไม่รู้ว่าที่มาของชื่อนี้เป็นอย่างไร ตามคำบอกเล่าของผู้เฒ่าผู้แก่ มีหลายทฤษฎีเกี่ยวกับที่มาของชื่อนี้ ทฤษฎีแรกเชื่อว่ามาจากถิ่นกำเนิด คือบริเวณป่าก๋อย หรือพื้นที่ชายแดนไทย ลาวและพม่า ซึ่งเป็นเขตป่าเขาที่มีไก่ป่าชุกชุม ชาวบ้านในสมัยก่อนได้จับไก่ป่าที่มีความดุดัน แข็งแรง มาผสมพันธุ์กับไก่บ้าน จนได้สายพันธุ์ที่มีความกล้าหาญและแข็งแกร่งเหมือนไก่ป่า ทฤษฎีที่สองคำว่าป่าก๋อย หมายถึงความดุดัน ป่าเถื่อน ไม่เชื่องเหมือนสัตว์ที่อยู่ในป่า สะท้อนนิสัยของไก่สายพันธุ์นี้ที่มีความดุและกล้าหาญสูงมาก ไก่ชนป่าก๋อยมีถิ่นกำเนิดในภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย โดยเฉพาะในพื้นที่ที่ติดกับประเทศลาวและเมียนมา พื้นที่เหล่านี้เป็นเขตป่าเขาสูง มีไก่ป่าอาศัยอยู่มากมาย ชาวบ้านในสมัยก่อนจึงมีโอกาสได้พบและจับไก่ป่ามาเลี้ยง การผสมพันธุ์ระหว่างไก่ป่ากับไก่บ้านทำให้เกิดลูกผสมที่มีคุณสมบัติพิเศษ ทั้งความแข็งแรงจากไก่ป่า และความคุ้นเคยกับคนจากไก่บ้าน จากนั้นสายพันธุ์นี้ก็ค่อยๆ แพร่กระจายไปยังพื้นที่อื่นๆ ของประเทศไทย จนกลายเป็นสายพันธุ์ที่เป็นที่รู้จัก และได้รับความนิยมในหมู่นักเลี้ยงไก่ชน ไก่ชนป่าก๋อยมีลักษณะเด่นที่แตกต่างจากไก่ชนสายพันธุ์อื่น เริ่มจากขนาดตัวมักเป็นขนาดกลางถึงใหญ่ น้ำหนักประมาณ 2-2.8 กิโลกรัม ไม่ใหญ่เกินไปจนเคลื่อนไหวช้า โครงสร้างร่างกาย มีกระดูกแข็งแรง กล้ามเนื้อกระชับ ไม่อ้วนพลู ร่างกายสมส่วน คล้ายนักกีฬาที่ฝึกมาดี ขามักเป็นขาปานกลาง ไม่สั้นหรือยาวจนเกินไป เดินมั่นคง มีพื้นฐานการยืนที่ดี เล็บแข็งและคม ศีรษะและหน้าตา หัวกลม ตาโต มีสายตาคม มองดูดุดัน มั่นใจและไม่เกรงกลัว คอยาวปานกลาง แข็งแรง เคลื่อนไหวคล่องแคล่ว ผมมักจะแน่นเป็นมันวาว มีสีสันหลากหลาย ตั้งแต่แดง เหลือง ดำ หรือลายต่างๆ ผมบางตัวดูคล้ายไก่ป่ามาก สิ่งที่ทำให้ไก่ชนป่าก๋อยโดดเด่นที่สุดคือ นิสัยและพฤติกรรม ผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีประสบการณ์มักบอกว่า ไก่ป่าก๋อยมีนิสัยดุดันมาก กล้าหาญไม่ยอมถอย และมีสัญชาตญาณการต่อสู้ที่แรงกล้า ความดุดันนี้มาจากสายเลือดของไก่ป่าที่อยู่ในตัวทำให้มีจิตใจนักรบที่แท้จริง ความกล้าหาญและไม่เกรงกลัว เป็นคุณสมบัติที่สืบทอดมาจากไก่ป่าที่ต้องต่อสู้เพื่อความอยู่รอดในธรรมชาติ แข็งแรงและทนทาน ฟื้นตัวเร็วหลังจากได้รับบาดเจ็บ เพราะมีพันธุกรรมที่แข็งแรงจากไก่ป่า มีความดุตลอดเวลา บางตัวดุจนยากที่จะเข้าใกล้ ต้องใช้ความระมัดระวังในการดูแล และที่สำคัญมีความภักดีต่อเจ้าของ หากเลี้ยงมาตั้งแต่เล็ก จะจดจำและคุ้นเคยกับเจ้าของได้ดี การเลี้ยงไก่ชนป่าก๋อย คนเก่ามีเทคนิคพิเศษที่แตกต่างจากไก่ชนทั่วไป เนื่องจากมีนิสัยดุและป่าเถื่อน การเลี้ยงต้องระวังตัวมาก ต้องแยกเป็นตัวตัวๆไม่ให้อยู่รวมกัน เพราะจะทะเลาะกันบาดเจ็บ อาหารต้องให้อาหารที่มีโปรตีนสูง เช่นไข่ดิบ หนอนไหม จิ้งหรีด เนื้อสัตว์สด เพื่อเสริมสร้างความแข็งแรง พื้นที่เลี้ยงควรมีพื้นที่กว้างให้วิ่งเล่นออกกำลังกาย เลียนแบบธรรมชาติที่ไก่ป่าอาศัยอยู่ การฝึกต้องฝึกให้คุ้นเคยกับคนตั้งแต่เล็ก จับมาสัมผัสบ่อยๆ เพื่อลดความดุร้าย แต่ไม่ให้หมดไปจนเกินไป การดูแลสุขภาพ ใช้สมุนไพรพื้นบ้าน เช่นขมิ้น กระชาย ฟ้าทลายโจร ผสมในอาหารเพื่อป้องกันโรค พาตากแดดในตอนเช้า อาบน้ำให้บ่อย เพื่อสุขภาพที่ดี การคัดเลือกไก่ชนป่าก๋อยที่ดี มีหลักการที่ต้องรู้ เลือกจากสายเลือด ต้องรู้ว่ามาจากพ่อแม่พันธุ์ใด มีประวัติอย่างไร ยิ่งมีสายเลือดไก่ป่าแท้มากเท่าไหร่ยิ่งดี ดูจากลักษณะภายนอก โครงสร้างร่างกายต้องสมบูรณ์ แข็งแรง ตาคม ท่าทางมั่นใจ สังเกตนิสัย เลือกตัวที่ดุแต่ไม่ดุบ้า มีสติในการต่อสู้ ไม่โจมตีแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ตรวจสุขภาพ ต้องไม่มีโรค ผมสวย เดินดี กินอาหารเก่ง การผสมพันธุ์ บางคนนิยมผสมป่าก๋อยกับไก่ชนสายพันธุ์อื่น เช่นพม่า ไทย เพื่อปรับความดุให้พอดี หรือเพิ่มขนาดตัว แต่ต้องระวัง การผสมมากเกินไปอาจทำให้สูญเสียเอกลักษณ์ของความดุดันแบบป่าก๋อยไปได้ คนเก่าจึงมักเก็บรักษาสายเลือดแท้ไว้ ไม่ผสมมากเกินไป ไก่ชนป่าก๋อยมีความเชื่อและวัฒนธรรมที่น่าสนใจ ในบางท้องถิ่น เชื่อว่าไก่ป่าก๋อยมีวิญญาณของไก่ป่าอยู่ในตัว จึงมีพลังเหนือธรรมชาติ บางคนทำพิธีบูชาหรือสะเดาะเคราะห์ให้กับไก่ก่อนการแข่งขัน เพื่อขอพรให้มีความกล้าหาญและชนะ การตั้งชื่อมักจะตั้งชื่อที่ฟังดูดุดัน แข็งแรง เช่น เสือ ราชสีห์ ฟ้าผ่า เพื่อเสริมพลัง การดูแลมีการเอาใจใส่เป็นพิเศษ คอยดูแลทุกขั้นตอน ตั้งแต่อาหาร การฝึก จนถึงการพักผ่อน ความภาคภูมิใจ ผู้ที่มีไก่ป่าก๋อยสายเลือดดี มักจะภาคภูมิใจและเก็บรักษาสายพันธุ์ไว้อย่างดี การถ่ายทอดความรู้ มีการสอนลูกหลานถึงวิธีการเลี้ยงดู การคัดเลือก และการรักษาสายพันธุ์ ทั้งหมดนี้เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ควรอนุรักษ์ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ไก่ชนป่าก๋อยต่างจากไก่ชนสายพันธุ์อื่นอย่างไร เมื่อเทียบกับไก่พม่า ป่าก๋อยมีความดุมากกว่า แต่อาจมีขนาดเล็กกว่า พม่ามีความแข็งแรงทางกายภาพมากกว่า เมื่อเทียบกับไก่ไทย ป่าก๋อยดุและดื้อกว่า ไทยมักจะว่องไวและคล่องแคล่วกว่า เมื่อเทียบกับไก่อีสาน ป่าก๋อยมีความดุร้ายมากกว่า อีสานมักจะมีความทนทานและแข็งแกร่งกว่า สิ่งที่ทำให้ป่าก๋อยพิเศษคือ ความดุดันและสัญชาตญาณการต่อสู้ที่มาจากสายเลือดไก่ป่า ทำให้มีจิตวิญญาณของนักรบที่แท้จริง ไม่กลัว ไม่ถอย และพร้อมต่อสู้เสมอ นี่คือเอกลักษณ์เฉพาะตัวของไก่ชนป่าก๋อย ไก่ชนป่าก๋อยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สำคัญ ในปัจจุบันสายพันธุ์แท้เริ่มหายากขึ้น เพราะมีการผสมพันธุ์กับไก่ชนสายอื่นมากขึ้น การอนุรักษ์จึงเป็นสิ่งสำคัญ เราควรเก็บรักษาสายเลือดแท้ไว้ไม่ให้สูญหาย บันทึกความรู้จากผู้เฒ่าผู้แก่ที่มีประสบการณ์ ทั้งวิธีการเลี้ยง การคัดเลือก และเทคนิคต่างๆ สร้างชุมชนนักเลี้ยงเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ ช่วยกันรักษาสายพันธุ์ ถ่ายทอดให้ลูกหลาน สอนลูกหลานให้รู้จักและเห็นคุณค่าของภูมิปัญญาท้องถิ่น การเลี้ยงเพื่อการศึกษา มุ่งเน้นการเรียนรู้ การอนุรักษ์พันธุ์ และการดูแลอย่างมีจริยธรรม ไม่ใช่การเลี้ยงเพื่อการพนันหรือกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เพราะคุณค่าที่แท้จริงของไก่ชนป่าก๋อยคือ การเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรสืบทอด เช่นเดียวกับไก่ชนทุกสายพันธุ์ มีเรื่องกฎหมายที่ต้องรู้ การเลี้ยงไก่ชนป่าก๋อยเป็นเรื่องถูกกฎหมาย แต่ห้ามจัดการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับการพนัน เพราะผิดพระราชบัญญัติการพนัน พุทธศักราช 2478 ต้องดูแลสัตว์อย่างมีความรับผิดชอบ ตามพระราชบัญญัติป้องกันการทารุณกรรม และการจัดสวัสดิภาพสัตว์ พุทธศักราช 2554 ห้ามทารุณกรรม ไม่ให้อาหาร น้ำ หรือปล่อยปละละเลยจนเจ็บป่วย การเลี้ยงป่าก๋อยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ เพราะมีนิสัยดุ ต้องแยกเลี้ยง มีกรงที่มั่นคง ป้องกันการหนีหรือทำร้ายคนอื่น หากเลี้ยงในเมืองต้องระวังเรื่องเสียงรบกวนและความปลอดภัยของเพื่อนบ้าน การเลี้ยงไก่ชนในปัจจุบันควรมุ่งเน้นไปที่การศึกษา การอนุรักษ์พันธุ์ การถ่ายทอดภูมิปัญญา และการดูแลสัตว์อย่างมีจริยธรรม ไม่ใช่เพื่อการพนันหรือกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย เพราะคุณค่าที่แท้จริงของไก่ชนป่าก๋อยคือ การเป็นมรดกทางวัฒนธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรสืบทอด ไก่ชนป่าก๋อยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่มีเอกลักษณ์พิเศษ สะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างคนกับธรรมชาติ และภูมิปัญญาการเลี้ยงสัตว์ของบรรพบุรุษ การถ่ายทอดความรู้เหล่านี้จากรุ่นสู่รุ่น จะช่วยให้มรดกล้ำค่านี้คงอยู่และสืบทอดต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบ หากมีความรู้หรือประสบการณ์เพิ่มเติม ยินดีให้แชร์กันในคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเพื่อรับชมเนื้อหาดีๆ เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นอีกมากมาย สวัสดีครับ